แดงยาวลบ 8% วาฬทุบเก็บของรอข่าวใหญ่ อัปเดตกราฟราคา Bitcoin ทวี BNB และ OP มาดูกันว่าแนวโน้มในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทีมนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุน แต่อย่างใด วันนี้ผมตื่นขึ้นมาตกใจมากนะ ที่สำหรับตัวของ Bitcoin ลงมามากกว่า 8% นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่ากังวลมากๆสำหรับใครที่มี position ตรงนี้อยู่ ณ ตรงนี้สำหรับใครนะครับที่ ยังกาวอยู่นะว่า Bitcoin มันลงมาแค่นี้แหละ มันถูกแล้ว ไม่น่าจะลงมามากกว่านี้แล้ว ของถูกของคุณในเมื่อวานอาจจะเป็นของแพงในวันนี้ก็ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเรียนรู้ในตลาดขาลง ดังนั้นถ้าคุณยังไม่มีแผนการเทรด ผมแนะนำให้กลับมาถือเงินสดแล้วกลับไปตอบตัวเองชัดๆว่าแผนการเทรดซื้อยังไง ยอมแพ้ที่ไหน เล่นด้วยเงินกี่บาท แบ่งพอร์ตยังไง แล้วค่อยกลับมาซื้อนะ ไม่งั้นเนี่ยณตอนนี้ ตลาดยังเป็นขาลงอยู่ครับ ตลาดจะลงเสมอ จนกว่าจะขึ้น เพราะตอนนี้เขายังเป็นตลาดขาลงอยู่ เขาสามารถลงได้เรื่อยๆครับ ในทางกลับกัน แล้วเมื่อไหร่เขาจะหยุดลงล่ะ ก็เขาสามารถทำลายกราฟขาลงเตรียมที่จะขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ คำถามคือคำพูดนี้ต้องการจะสื่ออะไรครับ ถ้าเราดูในกราฟ Time Frame Day เนี่ย ส่วนตัวผมเลยนะ ณ ตอนนี้ถ้าเขาอยากเป็นทรงขาขึ้นอ่ะ สำหรับผมอ่ะ คือเขาจะต้องดีดขึ้นมานะครับ ขั้นต่ำเนี่ยคือสูงกว่า 26,600 เหรียญ เพราะกราฟเป็นยังไงอะมองในภาพเล็กนะ มองในภาพเล็ก ทำ low ที่ต่ำลง high ที่ต่ำลง low ที่ต่ำลง high ที่ต่ำลง low ที่ต่ำลง ถ้าเกิดเขาอยากหยุดลง อยากทำลายโซนขาลงเตรียมที่จะขึ้นต่อแล้ว เราจะมั่นใจได้เมื่อไหร่ ก็มั่นใจเมื่อเขา break high ตรงนี้มาใช่ไหม 26,600 ดังนั้นตราบใดที่ Bitcoin ยังไม่เบรก 26,600 ตามทฤษฎีดาวเขาก็ยังเป็นทรงขาลงอยู่นะครับ คุณจะมากาว่าถ้าเมื่อวานถูกแล้วพรุ่งนี้มันจะขึ้นไปแล้วเนี่ย ยังไม่ใช่นะ คุณต้องเข้าใจว่าคุณกำลังซื้อในตลาดขาลงอยู่ มันเลยเป็นเหตุผลไงว่าทำไมวันนี้คุณตื่นขึ้นมาฟังคลิปผม 10 นาทีเนี่ย ตลาดมันลงแรงขนาดนี้ ก็เทรนด์มันเป็นลงอยู่ จะให้มันขึ้นมายังไงล่ะ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นณตรงนี้เองเนี่ยเราเห็นชัดๆเลยนะครับว่ากราฟกำลังลงอยู่ ภาพ Time Frame Day สำหรับตัวของ Bitcoin ย่อลงมาครับ ตรงนี้ มีสัญญาณเล็กๆนะครับ มีสัญญาณเล็กๆ คือเหมือนจะเกิดสัญญาณ bullish divergence เล็กๆในกราฟ Day นะครับ ซึ่งเป็นข่าวดีนะ ถ้ามันสามารถขึ้นด้วยสัญญาณกลับตัวในกราฟ Day ได้ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ปัจจุบันเรายังคงไม่รู้หรอกว่าสัญญาณ bullish divergence ตรงนี้จะเกิดขึ้นจริงไหม จะทำให้ Bitcoin กลับตัวขึ้นได้จริงไหม เรายังไม่รู้ในช่วงวันถึง 2 วันนี้หรอกนะครับ เพราะอะไร เพราะหลังจากที่เขาลงแรงเป็นธรรมชาติของกราฟครับที่จะ sideway ออกข้างเสมอ จะไม่ขึ้นไม่ลงตลาดจะนิ่งๆ เพราะคนยังกลัวคนยังสับสนอยู่ และที่สำคัญในวันพรุ่งนี้วันพฤหัสจะมีการแถลงการของเฟดนะครับ ซึ่งส่งผลต่อราคาแน่นอนไม่ขึ้นก็ลง ใครที่ได้เทรดในช่วงวันพรุ่งนี้ช่วงกลางคืน แนะนำว่าอาจจะปิด position แล้วก็รอหลังตลาดเขาเล่นง่ายนะครับ มีความผันผวนน้อยหลังจากที่ประกาศแถลงการเรียบร้อยแล้ว ณ ตอนนี้ Bitcoin ยังมีแนวโน้มที่ลงต่อมาที่แนวรับ 18,800 ถ้าจะลงต่ออีก ถ้าทำลายสัญญากับตัวที่เรามโนไว้เมื่อกี้ จะลงต่อ 17,500 เหรียญ จะเป็น low ที่ Bitcoin เคยทำนี่คือแนวรับต่อไปมองในภาพเล็กครับ มองในภาพเล็กเราเห็นทุกครั้งเลยว่าพอ Bitcoin วิ่งไปชนเส้น EMA 50 เส้นสีเหลืองแล้วลูดนะครับ แล้วร่วงแรงตลอด ณ ปัจจุบันตอนนี้เองถ้าเรามองในมุมมองของการที่เขา rebound จะขึ้นไปทดสอบแนวในแนวหนึ่งเติ้ลก็มองนะครับว่าเส้น EMA ในอนาคตที่กำลังหล่นลงมาเนี่ย เมื่อราคาไปสัมผัสกับเส้นค่าเฉลี่ย 50 EMA 50 อาจจะมีปฏิกิริยาลงต่อก็เป็นได้ แต่ปัจจุบันนะครับ ถ้าเรามองในมุมมองของการที่จะมีการ rebound หรืออย่างน้อยมันลงแรงและมันจะต้องแบบขึ้นในลงมีเด้งราคาอาจจะขึ้นเล็กๆ ขึ้นเล็กๆของตัว Bitcoin จะขึ้นไปที่ไหนและขึ้นเพราะอะไร ตามเทคนิคในภาคกราฟ 4 ชั่วโมงจะมีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นกันติดต่อกัน 2 ครั้งแล้ว ตรงนี้เองอาจจะเป็นสัญญาณทำให้นักลงทุนเนี่ยเห็นนะครับว่าอาจจะเกิดการ rebound ระยะสั้นขึ้นไปถึงแนวต้าน 19,500 อย่างเก่งเติ้ลว่าเอาแค่นี้ก่อน 19,500 อาจจะ rebound ขึ้นไปได้ ซึ่งไม่ได้บอกว่าจะเกิดในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้คือเป้า rebound เติ้ลแต่ถ้ามันไม่ rebound ขึ้นไปมันจะลงต่อเลย 17,500 จะเป็นแนวที่ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีสัญญาณการเข้าซื้อหรือไม่ ปัจจุบันกราฟบิตคอยน์ยังเป็นทรงขาลงอยู่เขาจะลงต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเบรก 26,000 จะเป็นทรงขาขึ้น ถ้ายังไม่มีสัญญาณกลับตัวที่ก้นเหวที่ก้นหลุมที่ราคาปัจจุบัน เราก็ยังไม่ต้องทำอะไรครับ เราก็นั่งเฉยๆกันไปก่อน ถ้าจะไปเทรด short ตรงนี้ก็สายเกินไปแล้วไหมกราฟลงไปเยอะแล้วถูกต้องไหมครับ ดังนั้นสิ่งเดียวที่คุณทำได้นี่คือการไม่เสี่ยงถักมือไม่เทรดอย่างนี้คือไม่เสี่ยงนะครับ ถ้าคุณลงเงินเมื่อไหร่นั่นแหละคุณเสี่ยงทันทีสำหรับตัวของ Bitcoin ต่อมาครับต่อมา Ethereum Ethereum ก็แดงยาวมากนะ ถ้าเราดูในกราฟ Time Frame Day ครับ จะสังเกตเห็นว่าเมื่อขึ้นไปแตะประมาณ 1,600 เข้าโซนนี้เมื่อไหร่ โดนแรงเทขายกดลงมาเสมอเลย หลังจากที่ Ethereum นะครับ มีการกลับตัวขึ้นไป sideway อยู่ในกรอบ 1,500 ถึง 1,650 ก็ยังคงมองว่า Ethereum ยังวิ่งอยู่ในกรอบ Channel นี้อยู่ ถ้าเลือกทางลงจะลงต่อจะกลับเทรนไม่สำเร็จ จะมีแนวรับอยู่ช่วง 1,420 ถึง 1,460 ถ้าลงต่อนะ เรามารอดูแนวรับข้างล่างกัน แต่ถ้า Ethereum ขึ้นต่อ นะต้องเบรกแบบนี้ครับ เบรก 1,600 ย่อลงมาแล้วเด้งขึ้นไปได้ นี่คือสิ่งที่เราคิดกันไว้คำถามคือเราจะเล่น Ethereum อย่างไร แน่นอนครับ 1 คุณเล่นในกรอบ sideway ง่ายที่สุดซื้อล่างขายบน แต่ผมไม่ค่อยแนะนำในการเล่นแบบนี้นะครับ อยากให้ไปเล่น run trend ดีกว่าเนาะ ถ้าเป็น sideway เราอาจจะทับมือกันไปก่อนนะครับ แต่ภาพ time frame เล็กๆเองเนี่ย ถึงแม้ว่า Ethereum ในกราฟ1ชั่วโมงเนี่ยลงมาสุดๆแล้วนะ เห็นไหมลงมาถึงเข้าสู่โซน oversold กันไปแล้วเนี่ย แสดงว่าในช่วงบ่ายๆนะครับ ถึงช่วงสายๆอาจจะเห็นการ rebound ขึ้นมานิดนึงตามที่เราคาดการณ์ได้ rebound เยอะ rebound น้อยไม่รู้แต่เป้าในการ rebound อยู่ที่ประมาณ 1,600 ครับ หรืออยู่ที่ประมาณเส้นค่าเฉลี่ย EMA 50 ในกราฟ 4 ชั่วโมง จะเป็นโซนเป็นเป้าของการ rebound แล้วจะขึ้นแรงหรือจะขึ้นมาแล้วลงต่อนั้น ก็ต้องรอให้กราฟเฉลยต่อไป เพราะสุดท้ายแล้วธีมของ Ethereum ก็ยังอยู่ในธีมของการ sideway ในกรอบราคานี้อยู่นะครับ ใครจะเล่นในกรอบราคานี้ลองซอยไปใน time frame เล็กๆ เพื่อที่จะไปเทรดดูนะ แต่ส่วนตัวเติ้ลมองว่าเล่นตัวที่เป็นเทรนดีกว่าเล่นตัวที่ sideway มันขาดทุนง่ายมากนะครับกับตัวของ Ethereum BNB ทำลายมาแล้วนะทำลายมาแล้วนะครับสำหรับแนวต้านไม่ใช่แนวรับของตัว BNB เรียบร้อยแล้วครับ ถูกทำลายมาอย่างยับเยิน 275 เหรียญ ย่อลงมาสู่แนวรับถัดไป 260 เหรียญ ถ้ายังลงต่อ 240 เหรียญจะเป็นแนวรับของตัว BNB ในกราฟ 4 ชั่วโมงยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัว มีแค่มีการ rebound ระยะสั้นปิดแท่งสีเขียวตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับ ถ้าจะ rebound ระมัดระวังการขึ้นเพื่อลงต่อช่วง 270 275 ให้ดีสำหรับตัวของ BNB นะครับแต่ตอนนี้ BNB ยังเป็นทรงขาลงอยู่ ยังไม่มีสัญญาณในการเข้าซื้อ ถึงแม้เราจะกาวแนวรับ 1.275 กันไปเนี่ยแต่มันถูกทำลายแล้วมาโดน stop loss แล้วใครที่จะซื้อตรงนี้ไปซื้อไม้เล็กๆยอมแพ้ออกมาก่อนนะครับคุณอย่าคาดหวังว่ากราฟที่ลงแรงแบบนี้มันก็จะต้องขึ้นแรงได้สิคุณถามเองดีกว่าไหมว่าถ้ามันไม่ขึ้นคุณรับความเสี่ยงได้หรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่ามันโอเคแหละ ไม่อยากรับความเสี่ยงมากกว่านี้แล้วการ cut loss เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะมันจะช่วยให้คุณ ปกป้องเงินทุน ที่เหลืออยู่ ของคุณได้แล้วค่อยเอาไปเทรดเมื่อกราฟมันเทรดง่ายกว่านี้ดีกว่าไหมนะครับส่วนตัวของ BNB ก็ยังไม่มีเทรนด์ให้เล่นนะถ้าจะเล่นก็มองในมุมมองของการ rebound ระยะสั้นนะครับมองในมุมมองของการ rebound ระยะสั้นอาจจะขึ้นไม่ได้แรงอาจจะขึ้นไปได้ไม่ไกลแต่ก็คงจะเห็นการ rebound มาบ้างนะครับในธีมของช่วง 1-2 วันนี้จนกว่าเฟดจะมีการแถลงนะครับต่อมา OP 1 ตัวนี้มีความน่าสนใจครับ OP ตรงนี้มีความน่าสนใจคือเขา ย่อลงมาครับเนี่ยอันนี้มีสัญญาณกลับตัวอยู่ OP ดูในกราฟ Day ก่อนนะกราฟ Day เราสังเกตเห็นว่า OP เนี่ยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ช่วง1เหรียญกว่าๆตรงนี้ครับปัจจุบันราคามีการย่อลงมาแล้วในกราฟ4ชั่วโมงมีแนวโน้มว่าจะเกิดเป็นแท่งเทียนกลับตัว bullish engulfing แท่งสีเขียวปิดสูงกว่าแท่งสีแดงที่แนวรับเมื่อปิดแบบนี้ครับมีโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 1.14 1.22 ก็เป็นได้ถ้าเราดูใน time frame ที่เล็กกว่านั้นอย่างเช่นกราฟ1ชั่วโมงเราจะสังเกตเห็นสัญญาณ bullish divergence ที่เกิดขึ้นมาของตัวของ OP และตัวของ OP เกิดแท่งเทียน rejection ตรงนี้ด้วยเป็นสัญญาณกลับตัวอย่างดีเลยนะครับว่า OP มีแนวโน้มที่จะ rebound นะใครอยากเทรด OP จุดนี้ก็มีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่ถ้าคุณอยากเข้าเหมือนเดิมนะครับเข้าตามความเสี่ยงเข้าไม้เล็กพอตั้ง stop loss ด้วยนะเพราะไม่มีใครห่วงเงินของคุณเท่าตัวของคุณเองอีกแล้วนะครับนี่คือความน่าสนใจของตัว OP ว่าอาจจะเห็นการกลับตัวนะแต่ OP ครับมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 1.22 แนวต้านสำคัญอยู่ที่เส้น EMA 200 ขึ้นไปแล้วล่วงตลอดเลยก็ต้องมารอลุ้นกันต่อว่ารอบนี้จะขึ้นไปแล้วทดสอบผ่านไปได้ไหมถ้าผ่านไปได้ 1.35 ตรงนี้จะเป็นโอ้โห3กะโหลกเลยครับจะเป็น3กะโหลกที่เราจะต้องมาดูถ้าเบรกไปได้ผมว่าไปยาวแต่ถ้าไปไม่ได้อาจจะต้องมานั่งเปิด short กันสำหรับตัวของ OP นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ด้วยแล้วก็ชามะนาวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ